พรหมจาริสุปทา กายกรรมังวาจากรรมัง ขินังปทาขินังมโนกรรมัง เอเตปทาขินาปทา นิกัตตวานาลปัตตเท ปาทากิเน ชโยสามจบ เดี๋ยวเด้อมานี่ ผู้ใดปวดขาที่หายเบิด หายทุกข์หายโศกเดี๋ยวพอท่านแจกพอท่านแจก ฟังก่อน ฟังก่อน <laughs> ยังเงียบ ผู้ใดปวดขาที่ได้หาที่ได้หายปวดขาหนุในมือนี้ ถ้ามือนี้ หายเดี๋ยวนี้ หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย แต่ว่าตอนนี้ พอท่านแจก มันมีขบวนหลายขบวนแจกผ้าขนหนูก่อน ขอเชิญคุณโยม คุณโยมละร้านทัวโยนำไปนำไปแจกนำไปมอบก่อนเสร็จแล้วเขาจะเอา เอาน้ำมันนวดที่ไปให้ ว่าให้ลูกให้ยักให้นั่งอยู่หัน เอา เอานี่ไปก่อนเอานี่ก่อน เอาที่ว่าอยากกินข้าวก่อน เอาเอา
อ่าเดี๋ยวเฮาขั้นด้วยการแสดงจากโรงเรียนผู้สูงอายุ ศูนย์สร้างสุข วัดหนองแวงพระอารามหลวงนะครับก่อนที่เฮาสิได้แจกของที่ระลึกนะครับพอเฮาเห็นของที่ระลึกแล้ว ปัจจุบันห้ามลุกเด้อแม่ปวดเหี่ยวก็ อั้นไว้ก่อนเนาะแม่เนาะปวดเหี่ยวก็อั้นไว้ก่อนเพราะว่าเฮามีของแจกสำหรับทุกท่านมื้อนี้ที่มาร่วมงานเด้อครับเด้อแม่เด้อเลยช่วงบ่ายก็สิมี วิทยุกับพัดลมแจกคือเก่าแล้วครับแม่ครับ ครับ ครับเดี๋ยวให้ชมการแสดงก่อนนะครับแป๊บเดียวเราดูการแสดงที่สวยงามของคณะ ศูนย์สร้างสุขวัดหนองแวงพระอารามหลวงโรงเรียนผู้สูงอายุเนาะ แสดงแป๊บเดียวแล้วเราก็จะได้รับของแจกเลยครับเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ เจ้าเจ้าหน้าที่อย่าเพิ่งแจกนะครับอย่าเพิ่งแจก เพราะว่าเดี๋ยวจะสับสนนะครับ เราอย่าเพิ่งแจกครับเดี๋ยวจะสับสนนะครับเพราะเราจะแจกพร้อมกับน้ำน้ำมันนวดนะครับพร้อมกันเลยนะครับ ของแจกเราพร้อมพร้อมอยู่แล้วครับตอนนี้เราให้คณะโรงเรียน ผู้สูงอายุศูนย์สร้างสุขวัดหนองแวงพระอารามหลวงได้ทำการแสดงก่อนหนึ่งการแสดงแล้วครับเนาะเราก็ชมการแสดงก่อนนะครับแล้วก็เราก็จะได้รับของแจกแล้วก็ร่วมรับประทานอาหารร่วมกันเนาะแล้วก็ ภาค ต่อจากนี้ก็จะมีการสู่ขวัญข้าวสู่ขวัญเสี่ยวขอเสียงตบมือให้กับคณะการแสดงหน่อยครับตบมือดังๆครับ ใครตบมือดังได้เป็นเศรษฐีครับเร็วเศรษฐีเศรษฐีครับ เจ้าภาพมีความสุขพวกเราก็มีความสุขเราได้ทำบุญใหญ่ด้วยกันนะครับคณะตอนนี้คณะการแสดงเตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมแล้ว เตรียมพร้อมนะครับ คณะเศรษฐีผู้ใจบุญก็เตรียมพร้อมนะครับ
นี่เป็นการแสดงของนะคะศูนย์สร้างสุขนะคะวัดหนองแวงของเรานะคะ ชุดรำเอิ้นขวัญอ่า
โอ้สวย ยิ้มแน่ อย่าหน้าบูดหลาย เออ ไอ้คนหลังใส่แว่นตาดำ นี่ใจดีนะไทย
เอาสวดๆให้แน่จ้า
เอาตัวตัว
สวยงามมากค่ะ
เอาต่อไปเป็นรายการแจก
อ่ะ
เป็นราย การแจก อันดับแรกเป็น เครื่องกันหนาวผ้าขนหนู ได้รับความอุปถัมภ์จากคุณโยมรัต ร้านครัวโยมขอนแก่น อ่าผู้ใดพ่อท่านใดยกมือขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงมาอย่าเพิ่ง เอาต่อไปวันนี้ ขอเชิญ โรงเรียนผู้สูงอายุหกโรงเรียน ส่งผู้แทนเข้ามารับ เข้ามารับ กล่องปันสุขพร้อมทั้ง พร้อมทั้งค่าค่าพาหนะ อาจารย์สมชายเอาลงชื่อโรงเรียนมาเรียกอาจารย์สมชาย ชื่อโรงเรียนผู้สูงอายุ เอาชื่อโรงเรียนผู้สูงอายุ มาเรียก เอาผู้ใดว่าท่านใดเด้อมันยังจะมีอยู่ ยังจะมีของแจกให้เอง โรงเรียนผู้สูงอายุอาจารย์สมชายหกโรงเรียนอยุใส หกโรงเรียนหนึ่งโรงเรียน ผู้สูงอายุ บ้าน ดอนหัน คุณแม่สมเกียรติ คุณแม่สมเกียรติ อ่าคุณแม่สมเกียรติส่งผู้ใดเข้ามาเข้ามาละมายืนอยู่ตรงนี้ก่อน หนึ่งโรงเรียนผู้สูงอายุ คุณแม่สมเกียรติหรือคุณแม่ย่ารัตน์ คุณแม่ย่ารัตน์จะใส่ สองโรงเรียนผู้สูงอายุ บ้านยางคำ คุณพ่อบุญหนักคุณพ่อแสนคุณพ่อแสนผู้แทนเข้ามา ไปใส่นอกมันไปตามโลกกินโลกท่านหรอมั้ง บ้านยางคำเอามามามาพ่อแสนเนาะพ่อแสนนั่นเป็นว่า พ่อแสนหลวงกอง โรงเรียนผู้สูงอายุบ้านดอนหันผู้ใดมาเป็นผู้แทน อันนี้ผู้ใด บ้านธรรมาโรงเรียนผู้สูงอายุสร้างบ้านธรรมา โรงเรียนผู้สูงอายุบ้านหนองซอน โรงเรียนผู้สูงอายุ
ไอ้ไปเอามาให้จากอันนี่ ไปเอามาให้จากอันเลย
ของอาจารย์รัชนีอยู่ไหน
เพิ่นเพิ่นเพิ่นให้ผมมาแล้วจบไปดีกว่าไปรถบ่หยังไปเอาเลยเอาหน่อยเอานั่นนั่นผู้ใส่แว่นไปเอาเลยเพิ่นใจดีใจดี
แต่ประมาณใส่โรงเรียนอื่นอื่นได้นี่ประมาณ อยู่ไหน เอามาแทนหนึ่ง
เพราะว่ากลัวมันจะหมด
สามสี่ห้าหกหกแล้วเนาะ หกแล้วเป็นว่า หกหกโลงหกโลง หกโลงหกคน จัดไว้หกชุดหกลูก อ่า หนึ่งโรงเรียนผู้สูงอายุบ้านเลี้ยงค่ำสอง สองนี่บ้านธรรมา สาม สามนี่ บ้านไหน บ้านน้ำซ้อนสี่ มาผู้เดียวมาผู้เดียวมันสิมันสิสับสน บ้านแบกเดี๋ยวเอาไว้ก่อนบ้านแบกที่ไว้ที่หลังคุณแม่คุณแม่ การว่าได้แจ้งมาเดี๋ยวเอาไว้เอาไว้ก่อนไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการที่หลัง บ้าน นั่นเนี่ย อันนี้ น้องโจทย์เนี่ย ดอนหันอ่าครบห้าห้าหก ผู้ที่ห้า สามสุข สามสุขของคุณแม่ อ่าหมอต๋อง เออเกือบเป็นไห้คนอื่นตัวนี้ เออ เอาวันนี้ ของขวัญปีใหม่ ไหนล่ะ ไปมา ซ่อมยังไงมา ซ่อมไปใส่ ซองซอง เดี๋ยวซองมาเดี๋ยวมอบให้ อยู่วิทยุเอาออกไปเอาวิทยุไปข้างไปก่อน เอาวิทยุไปข้างไปก่อนเอาไป จะมาพูดท่านนี้ เออ อ่าหกกองเนี่ยมาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแยกมาเป็น ทีละทีละ ทีละ เอาเช็คเช็คเช็ค เช็คก่อนนะ
อ่าต่อไปจะเช็คชื่อเด้อนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุว่ามาครบไป โรงเรียนที่หนึ่งโรงเรียนผู้สูงอายุ ตำบลยางคำยกมือขึ้นอ่า โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลดอนหันยกมือขึ้นอ่าเรียงตามลำดับนะครับ โรงเรียนผู้สูงอายุไว้แก้วครับบ้านหนองซอนบ้านหนองซอนยกมือขึ้น โรงเรียนผู้สูงอายุบ้านทับม้ามั่นยืนยกมือขึ้นครับ โรงเรียนผู้สูงอายุ บ้านโจดบ้านเป็ดยกมือขึ้นครับโรงเรียนผู้สูงอายุชมรมศูนย์สร้างสุขผู้สูงอายุวัดหนองแวงพระอารามหลวงยกมือขึ้นครับอ่า คุณครูเช็คชื่อนักเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็จะได้มอบ กล่อง อ่าโรงเรียนแรกนะครับโรงเรียนผู้สูงอายุบ้านยางคำครับฝ่ายถ่ายรูปนะครับฝ่ายถ่ายรูปมาถ่ายรูปด้วยนะครับ ช่างภาพครับช่างภาพมาถ่ายรูปครับช่างภาพ ช่างภาพครับช่างภาพถ่ายรูปครับ โรงเรียนผู้สูงอายุบ้านยางคำครับโรงเรียนที่หนึ่งครับ ขอเสียงตบมือให้กับโรงเรียนผู้สูงอายุโรงเรียนที่หนึ่งหน่อยครับ โรงเรียนที่สองครับโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลดอนหันครับบ้านดอนหันครับ อ้าวช่างภาพครับช่างภาพ ก็จะได้ รับกล่องความสุขนะครับกล่องปันสุขนะครับกล่องปันสุขจาก ข้าวก้นบาทนะครับข้าวก้นบาทจากสถานีโดยมีพระครูสุขุมสังฆการนะครับเป็นผู้มอบครับพร้อมกับ ทุนการศึกษาเนาะเรียกว่าทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนนะครับโรงเรียนที่สองครับรับไปแล้วครับขอเสียงตบมือเลยครับ โรงเรียนที่สามครับโรงเรียนผู้สูงอายุไวยแก้วบ้านหนองซอนครับบ้านหนองซอน อ่าได้รับ ทุนการศึกษาเนาะไปเพื่อไปต่อยอดในโรงเรียนเนาะนะครับทุนการศึกษาพร้อมกับกล่องปันสุขนะครับอ่าช่างภาพบันทึกภาพครับขอเสียงตบมือหน่อยครับ โรงเรียนที่สี่ครับผู้สูงโรงเรียนผู้สูงอายุบ้านทับม้ามั่นยืนครับบ้านทับม้าตำบลนาทองครับ อ่ามีกล่องปันสุขพร้อมทุนการศึกษานะครับช่างภาพบันทึกภาพครับ ครับผมนักเรียนมารับด้วยกันนะครับเพราะว่ากล่องค่อนข้างจะหนักครับในนั้นมีแต่สิ่งของมีค่านะครับ ต่อไปนะครับชมรม ศูนย์สร้างสุขผู้สูงอายุวัดหนองแวงพระอารามหลวงครับ อ่าโดยคุณสุวิมลวงศ์วัฒนเกียรตินะครับเป็นประธานชมรมครับช่างภาพบันทึกภาพครับหันหน้าบันทึกภาพยิ้มสวยๆครับ ขอเสียงตบมือหน่อยครับ อ่าและโรงเรียนสุดท้ายครับโรงเรียนผู้สูงอายุบ้านโจทย์ตำบลบ้านเป็ดครับ อ่าโรงเรียนสุดท้ายครับนักเรียนและ คุณครูนะครับโดยอาจารย์รัชนีจันทวงศ์นะครับเป็นตัวแทนนะครับอาช่างภาพบันทึกภาพครับ ขอเสียงตบมือดังๆครับให้กับโรงเรียนผู้สูงอายุทั้งหกโรงเรียนครับ ใครตบดังเป็นเศรษฐีตบดังๆนะครับ
ค่ะในช่วงต่อไปนะคะจะเข้าสู่พิธีประกวดสรพันธ์นะคะแต่ว่าคณะสรพันธ์คณะไหนที่ สู่ขวัญข้าวก่อนสู่ขวัญข้าวสู่ขวัญข้าวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คณะสารพันยังบ่ทันฮอดเพื่อนฉันเพชรแล้วฉันเพชรแล้วกินข้าวแล้วจะมา จะมาประกวดเดี๋ยวตอนนี้จะเป้า <laughs> เดี๋ยว สาธุสาธุ สาธุ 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 สาธุสาธุ สาธุ โมทนาสาธุ อ่าเดี๋ยว ช่วงนี้ ขอเวลาสัก ครู่หนึ่ง เคลียร์พื้นที่ จะเข้าสู่ จะเข้าสู่การ สู่ขวัญ ข้าว แล้วก็สู่ขวัญเสี่ยว แล้ว ในช่วงนี้ ใครใครจับคู่เสี่ยวแล้วเข้ามา ให้นั่งรอบ รอบเจดีย์เขานี่นะ เอาโต๊ะขอเชิญทางเจ้าหน้าที่ เอาโต๊ะเอาเก้าอี้มาตั้งอ้อม เสี่ยวมีจักคู มามีจักคูมา เสี่ยวมีจักคู ท่านจะ ท่านท่านผู้กองเก้าอี้มาตั้งรอบนี้ เก้าอี้ตั้งมาตั้งรอบ อันนี้สำหรับตั้งเกียรติยศยใส่เอามามาตั้งไว้นี่โซ่ไว้นี่ เกียรติยศเอามาตั้งโซ่ไว้ที่มอบรางวัลสารพันต่อไป จ้าหญิงไปทางไหนเนาะมาจัดการให้แน่จ้าหญิง เอาเอาตั้งเอาเก้าอี้ตั้งรอบตั้งรอบตั้งรอบกองไอ้เจดีย์เขานี่
ต้องมา
ตั้งที่ที่กันเด้อ มาเซียวมิยาคู เอาหันหน้าเขาทั้ง เขาทั้งเจดีย์ นะหันหน้า เอามาผู้กองผู้กองจัดการให้เรียบร้อย ผู้ใดเป็นเซียวเตรียมไปเด้อเป็นเซียวกันเตรียมไว้ นี่ตั้งรอบให้โล่งโค้ง เอา ที่สู้ขวัญเขา กัวขวัญเขาโดยพ่อบุญศรี แม่นบ่ ข้าม สู้กันเขาพ่อบุญหนา อ่าสู้ขวัญเขาพ่อบุญศรี เดี๋ยว อย่าเพิ่งนั่งให้จัดซะก่อนให้เรียบร้อยก่อน เพิ่นสิเรียกมาเจียว จะเฝ้าจะเฝ้ามานั่งพอจัดโยกกันแล้ว เรียบร้อยก่อน ได้จักโต๊ะได้จักเก้าอี้มาผู้ใดเป็นเจ้ากันนั่งอยู่ใกล้กัน
งานส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีไทยอีสาน บุญพิธีคูณ
เอา
เอาครู
ลาน
เก้าอี้มา
เซียวครูเซียวสิบคู่
พิธีผูกเสี่ยว ประกวดขับร้องสรพัญญะออนไลน์
นะคะเก้าอี้ ยี่สิบตัวนะคะ
ทอดผ้าป่ากองทุน
ขอหน่อยค่ะ
หนุนคลื่นสถานี
อาจารย์สมชายขอเก้าอี้เพิ่ม
ตั้งตั้งให้เต็มตั้งให้เต็มให้สายให้
วิทยุ เก้าสิบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า กองกองละห้าร้อยบาท
ให้สายลงโค้งเลย
ณสถานีวิทยุพระพุทธศาสนา
ให้มันเต็มมันจึงสิงาม
พระมหาธาตุเจดีย์เก้าชั้น
จะจะหญิงจะหญิงคนไม่ชินกัน
วัดหนองแวงพระอารามหลวง
มาช่วยเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกไปเรื่อยๆเรียกไปเรื่อยๆ
วัน อาทิตย์ที่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อย
เรียกไปฮอดปุ่น โค้งไปเลยไปเอาเก้าอี้มาอีก
หกสิบแปด นะครับสาธุ สาธุ
เอาเก้าอี้มา